ร้อยสิบบาทจ้ะ อันนี้เท่าไหร่ค่ะจ้าห้าสิบบาทค่ะ ขออนุญาตนะคะ ร้านนี้ก็อร่อยจ้ะยำสดนะคะยำสด ดูพ่อค้าก็หล่อนะคะแม่ค้าก็สวย แล้วดูสิโอ้โหยำน่ากินมาก เกลือเกลือเกลือ อันนี้อะไรคะกุ้งแช่น้ำปลา
ทะเลเล็บมือนางกุ้งสด
อันนี้ร้าน น่ากินมากร้านเจ๊ปูค่ะเจ๊ปูในตลาดนัดนี่ขายดีมากร้านเนี้ย ขายดีสุดๆใหญ่อลังการงานสร้าง กี่เม็ดคะห้าสิบเม็ดเหรอคะร้านนี้ โอ้ ขอโทษนะคะ สดมาก ราคา ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม ดู สู้ชีวิตมากเลยแต่ละคน น้ำพริกร้านนี้อร่อยมากค่ะแม่ค้าก็สวยพ่อค้าก็หล่อ เยอะแยะเลยค่ะ อุ้ยทอยหับปัตตปับปับ อือหือยี่สิบบาท ยุคนี้สมัยนี้ยี่สิบบาทหาไม่ได้แล้วนะจ๊ะ สดๆใหม่ๆเลยจ้า อือหือหอมหอม
หอมแมงดานะคะ
อ่าหอมแมงดาแม่ค้าก็หอมค่ะ
จ้า
ปลาเผาก็น่ากินจ้ะ ปลาเผาตัวเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะแม่ค้ามีร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบ เผากันสดๆใหม่ๆเลยนะ <laughs> ต่อร้อยหกสิบก็ไม่ยอมขาย ขออนุญาตนะคะร้านนี้ร้านนี้ก็อร่อยจ้ะ นี่ค่ะ น่ากินมากสดๆใหม่ๆคนทำมีแต่วัยรุ่นเลยค่ะ <laughs> วัยรุ่นทั้งนั้นเลย วัยรุ่นสร้างตัวทั้งนั้นเลย น่ากินมากค่ะผัดไทยร้านนี้อร่อยมากที่สุดในตลาดนัด ขายดิบขายดีขนมปังร้านนี้ค่ะ
ตอนหลายประทายเนาะ
แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวสิวาเกกันหน้าร้าน
เอาเลยเลย
โอ้น่ากินมากค่ะ ขนมเจ้านี้อร่อยมากอร่อยที่สุดในตลาดนัดอ้าวหมาก็ยังกัดกันอยู่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะ ถ่ายได้ไหมคะ ขายดิบขายดีน้ำร้านนี้ก็อร่อยที่สุดในตลาดนัดเลยค่ะ มีทุกน้ำเลยนะคะ อืม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs> อร่อย <laughs> มีทุกอย่างเลยค่ะ อืมไข่มุก น้ำร้านนี้อร่อยที่สุดจ้ะ สดๆใหม่ๆ